รีวิวบ้านของผมนะครับผมไม่ได้มา PVP หรืออะไรครับ พูดเร็วเกินไป โอเคครับก็เนี่ยบ้านผมก็หลังใหญ่ กว่าหลังอื่นนะผม นี่ก็ในชุมชนของพวกเราเอง นี่ก็ เป็นป้าย นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องได้กัน ผมดูข้างในบ้านดีกว่า นะครับผมก็ใส่ ป้ายสีไว้ด้วย ผมก็เคยสอนไปแล้วนะป้ายสี ก็ อยู่กับ พีนะครับผมน้องพี ซึ่งน้องพีก็ เก็บเกี่ยวผ้าอยู่แล้วเรียกผมก็ผมยังไม่อยากพิมพ์นะผมก็ เดี๋ยวค่อยพิมพ์ก็แล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงกำลังถ่ายทำ เคลียร์ห้องนี้ชั้นล่างครับผมก็ชั้นแรกไม่ใช่ชั้นล่าง ก็ ตอนนี้ก็มี โต๊ะคราฟด้วยครับผมก็นี่ก็ เป็นเขียนชื่อว่าห้องสมุดแคน ดากอน อะไรเชื่อยืดสักอย่าง เซิร์ฟนี้ก็มีแอดอยู่คนหนึ่งครับผมก็ชื่ออะไรยังไม่ทราบผม เขียนว่าดีอะไร นะ มันจะแหลกๆไปดูชั้นบนดีกว่า ชั้นบนก็ แบ่งเป็นห้องๆเอาไว้ผมก็นี่ก็ห้องเก็บของเหมือนเดิม ชั้นล่างก็ยังไม่ได้ตกแต่งแล้วผมแบบ เป็นแค่บ้านแบบเปล่าๆโล่งๆ เตา นะครับ ก็ บ้านผมก็อยู่ไกลมากนะตอน เข้ามาใน ช่องสร้างบ้านดีกว่า จะแบ่งเป็น2ช่องใช่ไหมล่ะ PVP กับสร้างบ้าน เข้ามาในสร้างบ้าน ก็เดินมาไกลมากเพราะกลัวพวกเกรียนมาทุบบ้านนี่แหละ ทำมาไกล ผมก็เซฟเอาไว้ผมเวลา warp ก็ warp มาได้เลย ตอนนี้มันเริ่มแหลกๆแล้ว ก็ ขอรีวิวแค่นี้แหละ จบคลิปเพียงนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไป โอเค